บรรบรรยากาศ ตลาดที่นั่งขายพี่น้อง มุมนี้ก็จะเป็น มะพร้าวปลาไข่ นี่ของช่างลอตโต้ก็นั่งตรงนี้ ตรงข้ามร้านผลไม้ร้านคุณยายแก้ว แล้วก็นู่น ตรงตรงที่นั่งนี่คือมันอยู่ท้ายแล้ว แล้วก็จะมีข้างใน ข้างในนู่นเข้าไปอีก ซอยถนนก็เลี้ยวออกไปทางรถไฟ หมดแล้วใกล้จะหมดแล้ว สี่ร้อยกว่าบาท ชีวิตพ่อค้าแม่ขายพี่น้อง ตื่นแต่เช้า ตื่นมาตั้งร้าน แต่ก่อนช่างลอตโต้มาตีห้า มาถึงเนี่ยถึงที่นั่ง เวทีของคุณยายสมบูรณ์ ถึงเส้นแดง มันจะมีเส้นแดง นี่ช่างลอตโต้ก็จะนั่งตรงนี้ นี่ละห้าบาท ห้าบาทตรงนี้ห้าบาท พามาชม วิถีชีวิตพ่อค้า